รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะสั่งให้มีการเร่งตรวจสอบเอกสารการครอบครองเสือสี่ตัวค่ะที่ยึดได้จากบ้านของเสี่ยตงนักธุรกิจจังหวัดกาญจนบุรีว่ามีความเชื่อมโยงกับเสือของวัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนหรือไม่ค่ะ พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าได้สั่งการให้พลตำรวจเอกสุเทพเดชรักษาที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีการพบและซากสัตว์ป่าจำนวนมากในวัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนจังหวัดกาญจนบุรีภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้และให้เร่งตรวจสอบเอกสารการครอบครองเสือสี่ตัวของนายธวัชขจรชัยกุลหรือว่าเสี่ยตงนักธุรกิจจังหวัดกาญจนบุรีว่ามีความเชื่อมโยงกับเสือที่ยึดได้จากวัดป่าหลวงตามหาบัวหรือไม่รวมทั้งให้พนักงานสอบสวนติดต่อประสานเจ้าอาวาสและผู้ที่เกี่ยวข้องกับวัดมาสอบปากคำทั้งหมดแล้ว รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังเปิดเผยอีกว่าเตรียมลงพื้นที่ในจังหวัดชลบุรีสัปดาห์หน้าเพื่อตรวจสอบกรณีเต่ามาจากมาดากัสการ์เกือบเจ็ดสิบตัวสูญหายจากสถานีเพาะเลี้ยงนกน้ำบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีหลังจากที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยึดได้จากกระบวนการค้าสัตว์ป่าและมีการแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้ว